สวัสดีค่ะพบกับ F Family แล้วนะคะ
ขั้นตอนแรก
ให้เรานำฮอทดอกหั่น แล้วนำเส้นสปาเกตตี้ที่ยังไม่ได้ต้มนะคะ มาเสียบใส่ในฮอทดอกนะ ต้องระวังมือหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นมันอ่อนมากๆ เส้นมันแบบว่ามันหักง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาต้มน้ำนะคะ ให้เดือดนะคะ ประมาณสัก 5-10 นาทีนะ ตามความชอบนะคะ ให้เส้นสุกด้วยนะ เราต้มไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะ นี่นะคะคือเส้นที่สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาตั้งน้ำมันกันนะ
เมื่อเราใส่น้ำมันแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลง
แล้วก็เทน้ำมันใส่ไปนะคะ ผัดเส้นสปาเกตตี้ให้เข้ากันกับซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมีทอดปีกไก่แซมนิดๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ